<laughs> คลิปนี้ก็เปิดคลิปด้วยเสียงนาฬิกาปลุกกันเลยนะคะ <laughs> และนี่ก็คือบรรยากาศยามเช้าที่บ้านคุณตาคุณยายค่ะ จะเห็นได้ว่าบนถนนหน้าบ้าน เริ่มมีเพื่อนบ้านมาเดินเล่นออกกำลังกายกันแล้วนะคะ นี่ก็คือเสน่ห์ยามเช้าของชนบทค่ะ อากาศดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพวกเราก็จะต้องรีบอาบน้ำแต่งตัว เตรียมไปชมวิวสวยๆที่เขาช้างสีกันบ้างแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6:30 น.พวกเราทุกคนก็เตรียมออกเดินทางกันแล้วล่ะค่ะ ปลายทางของเราไปที่นี่เลยค่ะ อำเภอลานสกาค่ะ สมาชิกในทริปของเราก็ขาประจำค่ะ คุณตาคุณยาย พี่ของขวัญพี่ตังตังน้องทัน มีคุณพ่อเป็น navigator จำเป็น และทริปนี้แม่ดิวรับหน้าที่เป็นโชเฟอร์ค่ะ เขาช้างสีเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของอำเภอลานสกานะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านคุณตาคุณยายประมาณ 10 กว่ากิโลเมตรเองค่ะ ระหว่างทางก็คือจะมีป้ายบอกทางเป็นระยะระยะนะคะสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวที่นี่ไม่ต้องกลัวหลงเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือเขาช้างสีค่ะ จุดเช็คอินแห่งใหม่ของอำเภอลานสกาอย่างที่แม่ดิวบอกไปนะคะ แม่ดิวเข้าใจว่าความตั้งใจของคนสร้างสถานที่แห่งนี้นะคะ น่าจะต้องการรวบรวมวัฒนธรรมของชุมชนแถวนี้นะคะ มาไว้ที่นี่มาไว้รวมกันเพื่อให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้มาสัมผัสบรรยากาศต่างๆนะคะ แล้วก็ได้เห็นถึงวิถีชีวิตของชุมชนนะคะ ผ่านทางรูปปั้นต่างๆ อย่างที่เราเห็นกันนะคะ ก็จะเห็นว่ามีตัวหนังตะลุง มีผลไม้ต่างๆ ที่เป็นผลไม้ของชาวชุมชนนะคะ ที่ปลูกกันที่นี่เป็นหลักอย่างเช่น ทุเรียน เงาะมังคุด อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่นะคะ ภาพที่เห็นอยู่ก็จะเป็นวัฒนธรรมของชุมชนค่ะ อย่างเช่นพวกวัวชน หรือการแต่งกายต่างๆของชาวบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ ก็น่าจะสร้างความ ตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวได้พอสมควรนะคะ จาก รูปปั้นต่างๆที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็น่าจะถ่ายรูปออกมาได้สวยงามนะคะ สำหรับตัวแม่ดิวเองเนี่ย ต้องบอกตรงๆว่าอาจจะไม่ได้รู้สึก ตื่นเต้นมากมายกับ ตัวรูปปั้นที่เอามาวางไว้ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้นะคะ แต่ก็น่าจะเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ หลายๆคนก็น่าจะรู้สึก ตื่นเต้น แล้วก็ได้มาถ่ายรูปสวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าถามแม่ดิวเองเนี่ย จุดที่ชอบที่สุดของเขาช้างสีน่าจะเป็นตัวสะพานเชือก สะพานแขวนตรงที่อยู่ระหว่างหอคอย2ตัวด้านบนที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนั้นด้วยนะคะ เพราะน่าจะเป็น จุดที่มองเห็นธรรมชาติได้ไกลๆ แล้วก็ถ่ายรูปออกมาสวยได้พอสมควรเลยนะคะ แต่สำหรับหลายๆคนที่อาจจะชอบถ่ายรูปกับ พวกรูปปั้นหรืออะไรแบบนี้ก็อาจจะชอบ พื้นที่บริเวณด้านล่างตรงนี้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ยกให้เป็น ความชอบของแต่ละบุคคลละกันนะคะ แต่ถ้าจะให้แม่ดิวแนะนำเนี่ย ถ้าทุกคนอยากมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่สักครั้งนะคะ มาช่วงเช้าก็ดีนะคะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็คนยังไม่เยอะด้วยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานแขวนแล้วนะคะ บริเวณที่แม่ดิวบอกไปว่าน่าจะเป็นจุดชมวิวที่ดีที่สุดของเขาช้างสีนะคะ เพราะว่าสามารถมองออกไปไกลๆ เห็นวิวธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ แม่ดิวจะหมุนกล้องให้ดูค่ะ ก็จะเห็นภูเขาต้นไม้สีเขียวสดมากๆนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยล่ะค่ะ แล้วก็เวลาที่เรามาเที่ยวกันตอนนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะคะ ทำให้ นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะมากนะคะ ไม่แออัดจนเกินไปค่ะ แล้วก็อากาศก็ยังไม่ร้อนด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะลองมาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้ แม่ดิวก็แนะนำเป็นเวลาช่วงเช้าๆแบบนี้เลยนะคะ และตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บภาพบันทึกความประทับใจกันสักเล็กน้อยนะคะ แต่ไหนๆก็มาเที่ยวโซนลานสกาทั้งที จะรีบกลับได้ยังไงล่ะคะ เรากำลังจะไปเที่ยวอีกที่หนึ่ง ซึ่งจะไปที่ไหนนั้นตามไปชมกันเลยค่ะ ขับรถออกมาอีกหน่อยไม่เกิน 10 นาทีนะคะ เราก็มาถึงที่นี่แล้วล่ะค่ะ lanska sheepfarm ฟาร์มแกะที่ลานสกาค่ะ ที่นี่ก็จะมีการจัดสรรพื้นที่นะคะ ให้เด็กน้อยสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการให้อาหารฝูงแกะนะคะ เจ้ากระต่ายตัวน้อย แล้วก็ป้อนนมจากขวดให้น้องๆปลาคาร์ฟด้วยล่ะค่ะ อ๋อ และจริงๆแล้วที่นี่มีร้านกาแฟด้วยนะคะ แต่ทางร้านกาแฟแล้วก็ฟาร์มเนี่ยเปิดประมาณ 9 โมงค่ะ เวลาที่เรามาถึงเนี่ยคือแค่ 8 โมงกว่าๆเองนะคะ แต่ทางฟาร์มก็น่ารักมากๆเลยค่ะ เห็นพวกเรามาจอดรถอยู่ด้านหน้า ก็เลยเชิญให้เข้ามา เที่ยวชมด้านในได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอเวลาให้ถึง 9 โมงนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ แม่ดิวขอทิ้งท้ายคลิปนี้แล้วก็ทริปนี้ไปด้วยบรรยากาศน่ารักน่ารักที่ฟาร์มแกะแบบนี้ละกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆรู้สึกสดชื่นกับธรรมชาติสวยงามที่อยู่ตรงหน้าได้บ้างนะคะ และก็น่าจะเป็นไอเดียดีๆสำหรับหลายๆคนที่กำลังหาทริปเที่ยวแบบฉบับสั้นๆที่อำเภอลานสกาที่ที่บรรยากาศดีที่สุดในประเทศไทยได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ